ค่ะอายุ สิบแปด ปีค่ะ บอกมีแฟนมา สาม ปี
อืม
ฝ่ายเขาเนี่ยขอมีความสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าดิฉันปฏิเสธไป เขาพูดว่าขอครั้งแรกก็ถูกปฏิเสธเลยทำให้เขาเสียความรู้สึกมาก
อืม
อยากทราบว่านี่จะเป็นเหตุให้เขาตีจากไปหาผู้หญิงอื่นที่ยินยอมหรือไม่ เขาบอกให้ดิฉันคิดแบบผู้ใหญ่ แต่ดิฉันคิดว่าคนสองคนจะแสดงความรักกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์ ควรจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้เราคบกันได้นาน แล้วก็ปฏิเสธอย่างไรไม่ให้แฟนคิดมาก วิธีหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรวิธีไหนดีที่สุด
โอ้โห
โอ้โห
แหมความจริงผมฟังที่คุณหมอต้อถามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะวิเคราะห์เหลือเกินว่าแฟนหนุ่มเขาคนนี้เนี่ยวุฒิภาวะต่ำมาก
อืม
นี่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 วิเคราะห์ตามไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะเพราะ
ใช่ไหมคะ อาจารย์วิเคราะห์จากตรงไหนคะ
วิเคราะห์จากที่เขาบอกว่าเนี่ยขอครั้งเดียวก็ปฏิเสธแล้วทำให้เสียกำลังใจขนาดครั้งเดียวยังไม่รู้จักจะติดตามผลงานแล้วเนี่ยและชีวิตมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนี่นี่นี่มองปุ๊บก็วุฒิภาวะต่ำแล้วนะฮะใช่ไหมครั้งเดียวถ้าเกิดผิดหวังแล้วแย่แล้วเนี่ยถ้าเกิดมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นแบบนี้ผมว่าน้องๆผู้หญิงอย่าเลือกเป็นแฟนดีกว่านี่นี่ตอบในฐานะพ่อของลูกสาว
อ่า อืม อ่า
นะครับว่าเพราะว่าดูสิฮะเขาเรียกว่าดักลอบต้องหมั่นกู้ใช่ไหมคุณฮาร์ทเจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยว
ใช่เจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยวอ่า
ครั้งเดียวหมดกำลังใจแล้วอ่ะ
จริง
ใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้ถ้าเขาหมั่นเกี้ยวทำไงอะคะ
จริงจริง
หมั่นเกี้ยวมันก็ต้องมีวิธีการตอบอะไรนะครับหลีกเลี่ยงกันบ้างอะไรต่างๆบ้างนะครับความจริงแล้วผมว่าวิธีนี้ทดสอบใจได้นะว่าเขารักเราจริงไหมเพราะถ้าเขารักเราจริงเขาจะต้องหมั่นหมั่นเกี้ยวเราหมั่นกู้เราต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อือฮึ
ใช่ใช่ใช่เที่ยวไล่เที่ยวคืน
นะฮะแต่ถ้าเกิดเขาไปนะครับก็ปล่อยเขาไปเถอะครับนะครับผมว่าพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีของใหม่มาดีกว่าของเก่านะครับเท่าที่เห็นมักประสบการณ์มักจะเป็นแบบนั้นนะครับครั้งแรกเนี่ยบางทีนะครับได้ประเภทเรือบดมาครั้งที่สองนี่เรือยอชต์มารอหน้าท่าเลย
ค่ะ
<laughs> ลืมหมด
เป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
เออ
นี่น้องเขาถามวิธีที่จะหลีกเลี่ยง
อย่าเปิดโอกาสให้อยู่กันสองต่อสองกันทีๆนักสิครับนะอย่าไปอยู่ในที่ที่บรรยากาศมันเป็นใจมากนักพยายามอยู่ในที่ที่บรรยากาศมันไม่เป็นใจมากนักนะครับปกติมัน
ค่ะ
อืม
หลบได้ของพันนี้คือโดยปกติความจริงแล้วน้องๆผู้หญิงก็พอจะรู้แล้วไอ้บรรยากาศนี้เขาจะถาม
ค่ะ อืม
บรรยากาศนี้เขาจะขอนะครับนอกจากว่าเราเป็นใจตามเขาไปด้วยเนี่ยนี่นี่ต้องตอบเลยใช่ไหมถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็พอจะหลบได้ใช่ไหมคุณฮาร์ท
ปฏิเสธอย่างไรไม่ให้แฟนเรา
คือคือที่
คิดมาก
คิดมาก
จริงแล้วต้องบอกเขาว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นของเขาอยู่แล้วแต่ว่ารอสักนิดนึงรอให้ถึงเวลาให้มึงเวลาที่เหมาะสมตอนนั้นมันจะดีกว่าไหมบอกลองคิดดูสิเนี่ยถ้าเกิดเป็นน้องสาวเธอเป็นลูกสาวเธอไปมีอะไรกับใครก่อนแล้วคุณพ่อจะคิดยังไงยังไงก็ให้เกียรติเราหน่อย
อืม อ่า
อ่า
มีวิธีโอ้ยร้อยแปด
คือพยายามนี่ครับหลักการก็คือพยายามบอกว่าผู้ชายเขาดีเขาเป็นสุภาพบุรุษอย่าต่อว่าครับหลักการที่สำคัญอย่าต่อว่าเขาพยายาม
นะคะ
อ๋อ
เชิดชู